สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรนะ ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆเรื่องอะไรนะคะ ที่จะเข้ามา หาชาวราศีกุม มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย Queen of Swords นะคะ High Priestess Six of Wands Two of Swords นะคะ Ace of Cups Moon Page of Wands Ten of Pentacles เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Judgment มีข่าวดีเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกุมอย่างแน่นอนนะคะ ที่เห็นอย่างโดดเด่นเลยนะก็คือความหนักแน่นนะความกล้าหาญนะคะ ช่วงนี้นะชาวราศีกุมดูคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะในเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จนะคะ หรืออาจจะเป็น ช่วงที่คุณจะสามารถนะนำประสบการณ์นำบทเรียนต่างๆที่คุณเคยเจอในอดีตที่ผ่านมานะสามารถนำมาปรับใช้นะคะเพื่อทำให้คุณนะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเหมือนคุณจะมีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นนะเก่งขึ้นมีภูมิต้านทานชีวิตนะคะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ล้วนแล้วนะเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองนะคะเหมือนคุณจะมีความกล้าหาญขึ้นนะกล้าทำในสิ่งที่เคยกลัวในอดีตนะคะ กล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่มันยากลำบากมากขึ้นนะมีวุฒิภาวะมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำงานมาอย่างยาวนานมีประสบการณ์ได้รับความไว้วางใจก็จะได้รับพิจารณาให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำในการทำงานในการทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่นะคะ มีโอกาสที่จะได้บริหารคนบางคนอาจจะได้เป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการผอ.นะต่างๆเลยนะคะนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นมีลูกน้องในความควบคุมนะคะมีลูกน้องที่ดีหรือมีทีมงานที่ดีที่จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็พบเจอกับความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะการที่เราจะบริหารคนเราก็ต้องให้ใจเขานะงานบางอย่างเราก็ต้องลงไปดูเอาใจใส่ดูแลคนในความปกครองของคุณให้ดีนะคะนะดูแลลูกน้องให้ดีแล้วก็ที่สำคัญต้องไม่ลำเอียงนะคะนะต้องมีความยุติธรรมในการปกครองคนก็จะทำให้นะการทำงานร่วมกันนะมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะนะโดยสรุปแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีความเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับจิตใจนะคะมีภูมิต้านทานชีวิตที่สูงขึ้นนะพร้อมลุยพร้อมสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหมือนคุณจะอยู่เหนือปัญหาแล้วนะคะนะชีวิตคุณก็เจออะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะนับจากนี้นะก็มีความแบบเป็นเลือดนักสู้พร้อมลุยนะพร้อมบุกพร้อมลุยในทุกสถานการณ์นะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกๆวิกฤตทุกโอกาส สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวสำหรับชาวราศีกุมที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะคุณอาจจะมีความทุกข์มีความกังวลใจอะไรก็ตามนะคะเมื่อไพ่ Queen of Swords ปรากฏขึ้นมานั่นหมายความว่านะคุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะคะยิ้มสู้กับปัญหานะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีสติในทุกๆการกระทำนะคะสตินี่แหละที่จะนำพาเราให้พบเจอกับความสำเร็จแล้วก็สตินี่แหละที่จะนำพาเราให้ผ่านเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นะคะก็เป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นนะจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งเลวร้ายต่างๆนะคะหรือ คนที่ไม่ดีนะคะก็จะหลุดพ้นนะไปจากชีวิตของเรามันเหมือนตอนนี้นะโชคชะตากำลังคัดกรองนะสิ่งไม่ดีออกไปคัดกรองคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณแล้วก็จะนำพาสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะนะเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มยิ้มได้นะกับชีวิตนะคะอะไรที่มันกังวลใจนะเรื่องทุกข์ใจต่างๆมันก็จะกำลังมารายหายไปแล้วนะคะนะก็จะ เตรียมนะคะต้อนรับสิ่งดีๆมากมายที่จะบังเกิดขึ้นนะสิ่งดีๆสิ่งใหม่ที่มันจะเข้ามาในชีวิตเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะก่อนที่จะได้ดีมันก็ต้องลำบากต้องเหนื่อยนะต้องอดทนด้วยกันทั้งนั้นนะคะนะถึงจะสามารถคว้าความสำเร็จนะเข้ามาหาชาวราศีกุมกันได้นะคะแล้วก็เป็นราศีที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับ การอุปถัมภ์นะค้ำจุน ที่ดีมากๆนะคะนะมีไพ่ High Priestess นะคะเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินเสน่ห์ในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกนะใครเห็นก็สนใจอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเรานะคะเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาด้วยดังนั้นก็พยายามพูดจาในสิ่งที่ดีพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะเข้าตัวเราโดยทันทีนะคะดังนั้นก็พยายามคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปเพราะความที่เราเป็นที่สนใจเป็นที่จับตามอง ทำอะไรมันก็อาจจะถูกเพ่งเล็งค่อนข้างเยอะนะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะเราก็ต้องใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรใช้ในเรื่องของการทำมาหากิน คว้าความสำเร็จนะคะทำเงิน อย่าใช้ในสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องผิดศีลธรรมอย่างเช่น ถ้าคุณโสดแล้วคุณไปสนใจใครคนหนึ่ง ซึ่งเขาคนนั้นอาจจะมีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะถ้าเรารู้ก็ต้องถอยห่างให้เร็วที่สุดนะคะอย่าเอาตัวเองไปสานสัมพันธ์ต่อนะอย่าสร้างวิบากกรรมอะไรที่มันไม่ดีนะเราก็ต้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวเดี๋ยวมันจะมาฉุดล้างนะคะชีวิตของเราให้ตกต่ำได้นะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะมีเสน่ห์นะที่โดดเด่นแต่ก็ต้องใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของชัยชนะนะคะหากคุณกำลังนะแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแข่งขันการสร้างผลงานนะคะเรื่องของการทำงานแข่งขันการทำงานแข่งขันสอบเข้าเรียนนะคะหรืออาจจะเป็นการประกวดนะคะเป็นการประมูลงานหรืออาจจะหมายถึงการแข่งขันกีฬาก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้คว้าชัยชนะนะถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลก็จะเป็นของคุณนะจะเป็นที่หนึ่งได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จนะได้คว้าความสำเร็จสักทีถ้าก่อนหน้านี้คุณได้ลงมือทำนะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะนะตอนนี้มันเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางสิ่งที่คุณทำอยู่กำลังจะสร้างความสำเร็จสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะถ้าทำธุรกิจนะตอนนี้ธุรกิจก็กำลังเติบโตก้าวหน้าดีมากๆหรือหากกำลังทำงานอยู่นะคะการทำงานก็จะเกิดความสำเร็จนะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีโอกาสดีๆที่จะหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมากมายที่จะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกุมนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะในบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตามขอให้ยึดหลักของความถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนนะก็เชื่อเลยว่าคุณจะสามารถตัดสินใจนะกับสิ่งต่างๆได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะใครที่ทำงานที่ จ้องหน้าจอคอมทั้งวันใช้สายตาเยอะบางทีจ้องมือถือทั้งวันเลยนะคะทำงานแบบพวกทางด้านสื่อออนไลน์ที่แบบว่าต้องเช็คยอดนะคะเช็คเรื่องของข้อมูลต่างๆก็อาจจะต้องใช้สายตาเยอะนะก็ระมัดระวังด้วยถ้ามีปัญหาแสบตานะหรือมีน้ำตาไหลนะคะตาแดงนะมีเรื่องของอาการปวดตาต่างๆนะก็ไปหาหมอเพื่อตรวจเช็คนะคะสภาพดวงตาของเรานะก่อนที่มันจะเป็นมากกว่านี้นะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าสายตาก็ถือว่า เป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะหรือบางทีนะค่าสายตาสั้นยาวอาจจะมีเพิ่มขึ้นก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยก็ไปตรวจค่าสายตาบ่อยๆนะคะถ้าสายตาสั้นยาวยังไงก็ไปตัดแว่นใส่นะเพื่อจะได้ทำให้การมองเห็นมีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นการเซฟความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยนะก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาสายตาในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่บางทีเราอาจจะทำงานนี้อยู่แล้วงานนี้มันอาจจะทำแล้วไม่ work มันไม่มีความสุขหรือมันไม่ใช่แนวของเรานะคะเราอาจจะออกจากงานนี้ไปหางานใหม่และได้เจองานที่มันเหมาะสมกับเราอาจจะเป็นงานที่มันตรงกับสายงานที่เราเรียนมาก็ได้นะคะได้ทำงานที่คุณชอบที่คุณมีความถนัดหรือเป็นงานที่มันถูกโฉลกกับคุณก็ได้นะหรือได้ทำธุรกิจที่ทำแล้วมันจะสร้างความสำเร็จนะสร้างความเฮงความปังให้กับคุณมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังแสวงหาสิ่งที่ใช่นะสิ่งดีๆมันถึงเวลาที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกุมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยอาจจะหมายถึงบ้านนะคะที่ดินคอนโดที่อยู่อาศัยใหม่นะคะอาจจะมีการวางแผนซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเองอาจจะซื้อ ในนามของครอบครัวก็ได้นะคะนะมีทรัพย์สินร่วมกันกับแฟนกับคนในครอบครัวหรืออาจจะได้ทรัพย์สินมาในรูปแบบของมรดกตกทอดนะคะจากรุ่นสู่รุ่นนะจากครอบครัวของเราจากบรรพบุรุษหรือเราอาจจะต้องไปทำงานกับคนในครอบครัวไปสานต่อกิจการของครอบครัวก็ได้หรืออาจจะต้องไปทำงานกับญาตินะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ จะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีมากๆ หากคาดหวังเรื่องของความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการทำงาน การได้รับการผลักดันต่างๆนะคะ ก็จะสมหวังนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเอ็นดูเราดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักมากหน่อยนะทำงานหนักแล้วก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ นอกจากปัญหาสายตาก็เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน บางทีเราทำงานหนักมากเกินไป เวลาพักผ่อนไม่ค่อยมี มันอาจจะทำให้เรา มีภูมิต้านทานที่มันต่ำลงก็ได้ อาจจะไม่สบายได้ง่าย ก็ต้องหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเราด้วย เวลางานเราก็ทำเต็มที่ เวลาพักผ่อนเราก็ต้องเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะคะนะเวลางานเนี่ยนะเวลาเราก็ต้อง มีผ่อนคลาย มีจริงจังนะมีขยันนะคะ มีขี้เกียจบ้างก็เป็นธรรมดานะคะเราก็ต้องพยายามแบ่งเวลาการทำงานให้ดีนะคะ ก็จะเป็นผลดีกับชีวิตของคุณ งานหนักนะถ้าเราเป็นอะไรไปมันก็ยังมีคนมาสามารถทำแทนได้ แต่ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเรียกคืนหรือชดเชยได้นะ ดังนั้นก็ต้องหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวคุณด้วยนะคะ ตบท้ายด้วยไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่แห่งข่าวดีนะคะ เหมือนคุณจะได้รับข่าวดีที่รอคอย ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ หรือข่าวดีจากแดนไกลรอคอยใครสักคนกลับมา รอคอยบางสิ่งบางอย่างหวนกลับมา ก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย พยายามนะคะทำสิ่งที่ดีๆไว้นะแล้วสิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมาก็จะบังเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ ให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป ได้เจอสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ